ครับผมวันนี้ก็จะมาดูการวางแผนนะครับการรับมือครับบนหน้าเวทีระเบียบวาทะศิลป์ครับผมครับปีนี้ผมก็ทำการทำโฟกัสตู้ไว้ทั้งหมด สองถึงสาม โฟกัสนะครับผมเพื่อแต่ละงานจะไม่เหมือนกันครับคือพื้นที่การแสดงเนี่ยบางทีก็ที่แคบบางทีก็ที่กว้างบางทีก็ที่ลึกประมาณนี้ครับจะไม่เหมือนกันทีนี้การโฟกัสตู้มีการวางแผนหลายอย่างครับผมครับครับชุดนี้ครับตอนแรกผมตั้งใจจะแขวนสิบสี่ใบครับสิบสี่ใบคือได้ความสวยครับแต่ความดังหายครับแต่ปีนี้ผมจะแขวนสิบหกใบเลยครับทีนี้มาชมกันว่าเรามีการวางแผนไว้ยังไงครับผมครับคือตู้เนี่ยเราแบ่งเป็น สองถึงสาม layer ครับเพื่อให้เก็บตกทุกจุด ทุกทุกจุดทุกพื้นที่ให้ดีที่สุดครับไม่ว่าเป็นคนอยู่ใกล้อยู่ไกลผมต้องการให้รับเสียงที่มีคุณภาพมากที่สุดครับไปมาชมครับผมครับตู้เนี่ยผมก็จะแบ่งเป็น สองถึงสาม layer ครับที่จัดการไว้ครับใบแรกคือใบบนสุดครับนี่ใบบนสุดเราจะใส่หน้าตรงครับผมใส่หน้าตรงครับทำไมถึงใส่หน้าตรงครับเราต้องการให้เนี่ยสี่ใบนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ใบนะครับตกพื้นที่ที่ไกลพอสมควรคือเป็นร้อยเมตรก็ว่าได้ครับนี่ตกระดับนี้เลยสำหรับสี่ใบนี้ครับผมครับนี่ครับเก็บระยะนี้ที่เราวางแผนไว้ครับผมครับเก็บระยะไกลก็คือ เลยหัว mix ขึ้นไปครับเนี่ยสี่ใบนี้เป็นตัวเก็บครับผมครับทีนี้สี่ใบที่สองครับการวางแผนยังไงครับผมครับตรงนี้นะครับผมครับเนี่ยตกมือ mix เนี่ยมือ mix ครับนี่นี่ก็มือ mix นี่ก็หน้ามือ mix ครับผมครับเนี่ยคือทุกตู้เราสามารถ แยกตกได้ว่าต้องการตกตรงไหนครับโดยใช้โปรแกรมคำนวณแล้วก็ใช้องศาวัดคือในตู้เนี่ยเราจะมีตัววัดองศาไปให้กับคนที่ติดตั้งด้วยครับผมเพื่อเสียงที่สมบูรณ์แบบต่อมาครับสี่ตู้ต่อมาครับหรือแปดตู้เดี๋ยวแปดตู้ข้างล่างแล้วก็ ตั้งใจครับเก็บมาเลยครับเก็บเป็นช่วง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 มาเลยครับเนี่ยเป็นช่วงเป็นช่วงมาเลยเพื่อสลับการรับฟังของเสียงครับทีนี้การวางแผนขับท่าเนี่ยสิบหกใบเนี่ยดังพร้อมกันเนี่ยดังแรงเท่ากันเนี่ย คนอยู่หน้าตู้อาจจะมีปัญหาได้ทีนี้เราไปจับปัญหาไงก็คือครับ สี่ใบชุดนี้ครับที่ผมวางแผนได้ก็คือจะมีการ ลด volume ที่ power ครับเพื่อเพื่อลดความดังลงอีกครับผมครับเพื่อให้คนตรงเนี้ยรู้สึกไม่หนวกหูไม่เสียงดังจะประมาณนั้นที่เราวางแผนไว้ครับผมครับ ทีนี้ถ้าพื้นที่มันไกลขึ้นล่ะทำยังไงครับ เราก็จะมีน็อตเก็บองศาตรงนี้ครับเนี่ยเราจะมีน็อตองศาเนี่ยเจาะให้เขาประมาณนักสองรูสามรูครับเนี่ยรูใกล้เอาง่ายคือดึงหลังตู้ครับดึงหลังตู้ขึ้นตู้ลงครับผมครับองศาตู้ก็จะเปลี่ยนไปตามตามงานครับผมครับสมมุติงานไหนที่พื้นที่ใหญ่ๆสองร้อย สามร้อยเมตรแล้วก็ให้ใช้องศานี้ตรงไหนพื้นที่เล็กร้อยเมตรประมาณนี้เราก็ใช้องศานี้ตรงไหนพื้นที่เล็กอีกห้าสิบเมตรหรือประมาณแปดสิบเมตรเราใช้องศานี้ครับผมครับเพื่อไม่ให้เสียงไปก่อกวนข้างนอกครับผมครับคือโจทย์ที่ได้มาก็คือครับ ไม่อยากให้ดังออกนอกพื้นที่งานอยากให้ดังในงานครับนี่คือคือจุดประสงค์หลักที่เราออกแบบนี้ขึ้นมาเพราะว่าดนตรีสมัยในเวลาไปเล่นเนี่ยครับโดนร้องเรียนเยอะเราต้องมีการวางแผนของเสียงว่าได้หลีกระยะถ้าเราทำไประยะเดียว ก็ไปเจอหน้างานที่เขาร้องเรียนเราก็ไม่สามารถปรับระยะได้หรือบางงานพื้นที่โล่งระยะแคบพื้นที่โล่งก็เอามาอยู่เหมือนกันเราถึงทำไว้สามระยะสำหรับตรงนี้ครับผมครับ เป็นไงครับพอเข้าใจไหมครับผมครับก็เป็น เป็นทฤษฎีที่ละเอียดอ่อนมากครับผมครับแต่ละตัวก็ได้เนี่ยยากครับต้องมีการคำนวณโปรแกรมทุกอย่าง เดี๋ยวหาก่อน แต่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  นี่ครับแต่ละตัวได้ครับมีเรามีการคำนวณการคำนวณจะจะทุกอย่างครับเนี่ยเนี่ยตรงนี้จะเป็นบอกองศาตู้ทั้งหมดเลยใช่ไหมครับเนี่ยบอกองศาตู้ทั้งหมดตู้กี่องศาอะไรกี่องศาจะบอกคนนี้ทั้งหมดครับผมหลังตู้เราจะมีองศาบอกนะครับผมครับเราสามารถจัดได้หมดเห็นไหมครับนี่ครับเรามีโปรแกรมคำนวณในการคำนวณตู้ของเราว่าจะให้ตกแบบไหนแบบไหนครับนี่ทุกใบทุกใบจะดังยังไงมายังไงก็เราสามารถคำนวณได้เลยครับสำหรับการดังของตู้แต่ละใบครับยุคนี้มัน พัฒนาไปไกลมากครับผมครับมีโปรแกรมคำนวณทุกอย่างว่าตกกี่องศากี่องศาครับในอย่างตรงเนี้ยตรงบนนะครับจะเป็นตัว ทำองศาอยู่ตรงนี้ครับผมสามารถวัดองศาได้ว่า สี่องศาห้าองศาองศาได้เลยพอเราวัดองศาเสร็จไปผมว่าผมก็เจาะรูข้างหลังไว้ สามถึงสี่ ระดับเพื่อให้เขาไปทำงานได้ง่ายเวลาไปงานนี้ที่โล่งที่แจ้งก็สามารถปรับองศาได้เลยครับโดยในข้างล่างนี้ครับผม